เริ่มเลยอ๋อจะเริ่มแล้ว
<laughs>
ทำไม
วันนี้ได้ปะ
ไม่มีดนตรีนะคะ
ครับ จะเริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วมึงกึกกึกกึก
แดดยามเช้าที่แสงงดงาม แต่ดวงอาทิตย์คืนพ้นเลยผ่าน พยายามหยุดไว้ยังไงสุดท้ายก็กลายเป็นบ่าย รักเปรียบเสมือนรักแท้ที่รักเพียงใด สักวันก็ต้องแยกย้ายกันไป ไม่ว่าจะเป็นหรือตายยังไงสุดท้ายก็คงต้องจบ ที่เหลือคือภาพความหลังดีๆจดจำเรื่องราวเราสองเคยมีทำได้เพียงเฝ้ารอเจอกันที่ปลายสายรุ้งอีกครั้ง ยามฟ้ามืดไร้แสงส่องทางและยามฟ้าแสงสว่างส่องสดใสมาทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้นแม้ทั้งโลกทลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราหวนกลับมารักกัน เรากลับมารักกัน ยิ้มได้เหมือนเก่า ดนตรีอะ
ดนตรีนะคะ แต่ไม่มีดนตรีนะคะ
ก่อนเคยฟ้าสมใจ แต่ในทันใดที่ได้มาครองกับมองไม่เห็นแม้ความทรงจำดีๆ ที่เคยได้ผ่าน เราทั้งสองใช้คำว่ารักยังไม่ระวังสายไป ภายในความว่างลึกซึ้งไม่เหลือร่องรอยความรักแท้จริงต่อไป ถ้าการเฝ้ารอความรักของเรา ก็แค่ต้องการได้รักต่อคงไม่ใช่ความรักยังยืนที่ต้องอยู่ชั่วนิรันดร์ยามฟ้ามืดไร้แสงส่องแสงและยามฟ้าแสงสว่างส่องสดใสมาทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้นแม้ทั้งโลกจะลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราหวนกลับมาพบกัน เรากลับมารักกัน ยิ้มได้เหมือนเก่ารักไม่นี้ทั้งสองเราคงไม่อาจถึงฝัน น้ำตาที่นองครั้งนั้น ฉันคงไม่อาจลืมฟื้น จบลงตรงนี้ให้รักที่แท้จริงได้บังเกิดสักครั้ง รักเธอมีวันจะได้ครอบครอง รักไม่ต้องจับจอง มีชีเธออยู่ยามฟ้ามืดไร้แสงส่องทางยามฟ้าแสงสว่างส่องสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น แม้ทั้งโลกทลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่ดอกมวนกลับมาพบกัน เรากลับมารักกัน ยิ้มได้เหมือนเก่า
จบแล้วหยุดเลย
แดง
เลย